ใบเดียวนะครับ
คุณนวัดชอบจับนะเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
หน้าที่เนาะเจจินมา
นวัดชอบล้วง
เฮ้ยได้พ่อแล้ว
มาหลายปีแล้วไง
ฮามู
เรามีเรื่องเสียแต่เมื่อวานแล้ว
กติกาจะต้องจะอธิบายกติกาก็ต่อเมื่อปิดตาก่อน เพราะว่าจากนี้จะอธิบายกติกาไม่ได้
ปิดตา
ตายเหรอวะ
ครับ The Face จะเริ่มจากนี้ The Face จะเริ่มจาก
ไอ้เหี้ยเป้ไม่น่า
ไอ้นี่สามารถเดิมพันได้ไหม
ห้ามเดินห้ามอ๋อเดิมพัน
เดิมพันตัวเอง
เพื่อนๆครับ
แทงใครวะ
พอปิดเดี๋ยวนะพอปิดตาปุ๊บถึงจะเกิดการเดิมพันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้เปรียบ
ไอ้เหี้ยใครปิดไฟวะ
ขนาดนั้นเลย
กูขอความร่วมมือเพราะว่าแม่งกูเหนื่อยมากกติกาเนี้ย
โอเคโอเค
เพราะว่ากติกา detail แม่งมี The Face กูเอาแบบกูเอาความเป็นอะไรวะเทรน
ใส่ดีๆดีวะ
เดี๋ยวก่อน
ก็ใส่ดี
เดี๋ยวก่อนอุปกรณ์นี้มันของเรานะ
เจ๊กูถอดเลย
เอางี้อย่างงี้เอางี้อย่างงี้
ยางเสียไปแล้วอ่ะ
อ่ะเร็ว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 
ปิดอธิบายอธิบาย
อันนี้ไม่ได้ซักด้วย
อะไรนะ
ไม่ได้ซัก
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 ปิดปิดปิด
เดี๋ยวนะ
กูเปลี่ยนอันด้วยวะ
ขออยู่ในความยุติธรรมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะแทงเพื่อนๆแทงวางเพราะว่าสองคนยังไม่รู้ว่าเพื่อนแทงอะไรอ่ะแทงเลยครับแทงว่าใครชนะแค่นี้พออย่าเพิ่งรู้กติกาขอแค่คิดว่าใครจะชนะแทงเลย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 
เอาตังใส่อะเหรอ
เอาวางตังวางตัง
วางตังอะเหรอ
ใช่ใช่คิดว่าใครจะชนะแทงเลย
เอาวางก่อนเลยวางก่อนเลยชอบมวยรอง
จะได้ไม่ได้ลือเสียเปรียบหรือได้เปรียบกัน
แล้วจะแทงสองคนเลยได้ไหม
ไอ้เหี้ยมีใบเดียวไอ้สัส
ฉีกครึ่งฉีกครึ่งฉีกครึ่งเลย
ครึ่งนึงเหรอ ใช่เหรอวะ
กูไว้ใจมึงโม่
ฝั่งนี้
ขอบใจมากโจ้
กูขออยู่ใน
กูเลย
พูดอย่างนี้มึงแทงกูชัวร์
มึงรู้ดีมาก
แน่นอน
เฮ้ยไม่มีใครแทงโม่จริงเหรอวะ
เย็บแม่
เฮ้ยไม่มี
เกม The Face คืออย่างนี้ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวให้สองคนเนี้ยคลำหน้าเพื่อนเว้ยที่คบกันมา 20 ปี
ก็ต้องรู้เลย
เป็นใคร
ว่าเป็นใคร
กูขอหวยโมนะ
เดี๋ยวใครถูกครบ3คนนั่นคือชนะโอเคป่ะเพราะนั้นอ่ะเดี๋ยวใส่ถุงมืออ่ะใส่ถุงมือครับ
มือด้วยใหญ่คำเลย
ใส่ถุงมือใส่ถุงมือใส่ถุงมือ
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
บางคน
เยี่ยมาถุงเท้า
ใส่ถุงมือใส่ถุงมือบางคนไม่อยากให้จับหน้ากลัวสกปรก
แล้วมึงเอาถุงเท้าใส่แล้วไหมก็เขาใส่เนี่ยนะ
เฮ้ยมันต้องสอง
แล้วใครจะไปไม่ทำส่งตัวแทนเงี้ยเหรอ
โชคดีที่กูเป็นคนเล่นไอ้สัสเฮ้ยหมูมึงอยู่ไหนวะ
กูอยู่นี่
โอเคโอเค
ถุงเท้าใหม่มั้ยเนี่ย
ไม่
ขอตัวแทนเพื่อนสามคน
เก็บเข้าปากเหี้ย
ที่แทงคนนั้น ออกมาเลย ขอสามคนเป็นขอเป็นผู้ชายขอเป็นผู้ชายดีกว่า
เพื่อให้เขาจับ
เพื่อนเพราะว่า20 ปี ก็คือใครแทงคนใครแทงโม่อยู่หน้าโม่สามคนใครแทงหมูขอแค่สามคนแขกก็แทง
ใช่ครับผม
คนก็หมดแล้วผู้ชายใครแทงหมูอ่ะผู้ชายไปดิ
ไม่แล้วอย่างไอ้โม่ไม่มีคนแทงมันจะยังไง
ไอ้หมูอ่ะใครแทงหมูอ่ะ
แล้วหมูไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเหรอ
หมดแล้วผู้ชาย
โลดนั่งหน่อยแล้วโลดนั่งหน่อยโลดนั่งหน่อยโลดนั่งหน่อย ที่แบบไอ้เชี่ยกูพูดไอ้โลดทำไมวะ
ไอ้โลดนะไอ้โลดนะจบนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไอ้เหี้ย
ง่ายเกิน
ใครแทงหมูเข้ามาใครแทงหมูเข้ามา
เดี๋ยวใครแทงหมูใครแทงหมูมา
ไอ้นี่ท็อปนี่หว่า
ไอ้สาด
ครบแล้ว
เดี๋ยวนะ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 อันนี้คือกู ลักษณะคือพอคลำเดี๋ยวพอคลำแล้วอย่าเพิ่งพูดว่าเป็นใครเดี๋ยวเราจะพูดพร้อมกันแล้วเปิดตาพร้อมกันโอเคปะ ตอนนี้มึงสามารถคลำไปให้ก่อนแล้วก็เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ไม่เห็นนะเว้ยเอาให้ชัวร์เป็นใคร โอเคปะ
โอ้ย
โอเคนะ
นี่มันจับหน้าอกกู
ค่อยค่อยค่อยคลำค่อยๆคลำทีละคน เอาให้ชัวร์แล้วค่อยแล้วก็บอกว่าพร้อมยกมือโอเคทีละคนเลยครับ
เจ็บ ก็กูอยากได้ยินเสียงมัน
ไม่รู้เลยเหรอ จับพุงดิ
จับผมด้วยเฮ้ย
ไม่รู้เลยเหรอจับกราม
อ่ะ
รู้แล้วเหรอ
คนแรกรู้เลยนะ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวปะเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไปไหนแล้วเนี่ย
มาอ่ะต่อเลยเพราะว่าไอ้
ไม่มีโกง
ยังจำได้เหรอ
ไม่มี repeat แล้วนะไม่มี repeat แล้วนะ เอาให้ชัวร์
ใช่ปะ
ต้องจำ
ลงกิ่งด้วย
โอเคนะโอเคนะโอเคนะโอเคโอเคโอเค
ไม่มีเสียงเว้ย
โอเค ไอ้คนที่เท่าไหร่ละคนที่เท่าไหร่ละ
คนที่สอง
ไอ้หมูคนที่สอง คนแรกหมดแล้วไอ้หมูก็คนที่สองเหมือนกัน
เอาไป
โอเค โอเค
ใครวะไอ้สัตว์
ไม่งง
เหี้ยใครวะ
เฮ้ยเพื่อนที่คบกันมา20 ปีเว้ย
นั่นคนนี้ยากว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
มาตอนนี้คนที่หนึ่งของหมู คนที่หนึ่งของหมูคือ
หมูว่าปอ
ปอโม่อะคนที่หนึ่ง
กูว่าโน้ต
โน้ตใช่ป่ะ คนที่สองของหมูคือ
หมูว่าโลด
โน้ตคนที่สองของโม่คือ
ว่าไอ้โจ้
คนที่สามของหมูคือ
หมูยังไม่ได้จับคนที่สามเลย
ยังไม่จบที่สามอีกเหรอ
เออว่ะ คนที่สาม
คนที่สามคนที่สาม
ใคร
ยากมากเดี๋ยวกูเองมา
เอออีกทีเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวไอ้เหี้ย คนที่สามคนที่สาม
คนที่สามหมูมาแล้วไอ้โม่รอแป๊บหนึ่งโม่รอแป๊บหนึ่งโม่รอแป๊บหนึ่ง
โม่ทายว่าใคร
โม่เสร็จแล้ว
คนที่สามไปไซส์เนี้ย
โอเค
คนที่สามเหรอ
โม่ใช่ไหม
ไอ้สัตว์
ไอ้โม่โม่โม่อะ
ไอ้โรด
ไอ้โลดนะ จากนี้ค่อยๆเปิดตา1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you
แม่งหลอกไอ้เหี้ย
Happy birthday Happy birthday ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
โอ้ยเหี้ยตีถีแม่งเลยสัตว์
เซอร์ไพรส์ไหม
มันด่ามาสองรอบแล้วอ่ะ
เฮ้ยย้ายทีมกันแล้วเหรอวะ
ไอ้เหี้ยแม่งคนสั่งแม่งทำผิดดีว่ะ
สองรอบแล้วอ่ะตอนแต่งงานแล้วอ่ะ มึงหยามเกินไปแล้วไอ้เหี้ย สองรอบแล้วอ่ะ
Happy birthday to you ขอบคุณมากนะครับ โอเคเอาตังค์คืนครับไม่มีเกมกติกานี้ไม่มีครับ
เฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์ปั้นหน้าปั้นตา
พวกคนแรกไอ้โน้ตอ่ะ
คนแรกคือใครวะ
มีหนวดอ่ะแล้วผมมันบางๆอ่ะไอ้โน้ตชัวร์